ครับผมสวัสดีครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนหรือเปล่าหนุ่มอาร์มคนเดิมครับผมวันนี้นะครับโค้งสุดท้ายไลฟ์สดโค้งสุดท้ายนะครับผมนะ สดสดร้อนๆนะครับผมทุกคน สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมโอเคได้ยินเสียงละ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ใครที่ดูในไลฟ์สดตรงนี้โค้งสุดท้ายแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอคนละหนึ่งไลค์ครับขอคนละหนึ่งแชร์ครับผมแชร์วนกันไปครับ อ่าใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อ อ่าจะให้คลิปคลิปนี้ปังๆกันทุกคนนะครับวันนี้มาโค้งสุดท้ายครับ มาโค้งสุดท้ายเมื่อเช้านี้นะครับผมนะเมื่อประมาณช่วงเช้าๆนี้นะครับ อ่ามี เอฟ ซี มานะครับ เอฟ ซี คือพี่ใหม่นะครับผมนะพี่ใหม่จากเยอรมันนะครับ พี่ใหม่จากเยอรมนีมากันประมาณ สี่ห้า คนนะครับจากเยอรมนีพี่ใหม่อยู่ที่เยอรมันนะครับซึ่งได้โชคได้ลาภจากแม่ตะเคียนวรรณมณีมาสี่งวดแล้ว เมื่อเช้าผมได้นัดเจอกับคุณพี่ใหม่นะครับที่อยู่เยอรมันเดินทางจากเยอรมันมาถึงที่แม่ตะเคียนวรรณมณีโดยตรงเลย ผมได้ถ่ายทำคลิปพี่ใหม่นะครับ อ่าพอได้ถ่ายทำคลิปเสร็จปุ๊บ หลังจากผมถ่ายทำคลิปเสร็จปุ๊บ พี่ใหม่ก็ลากลับทุกอย่างก็ลากลับหมดนะครับเหลือแต่ผลไม้ไม่ได้ลาแล้วหลังจากนั้นหลังจากพี่ใหม่มาไปเสร็จปุ๊บผมก็เลยชวนบ่าววุฒิ นะครับชวนบ่าววุฒิว่าวุฒิ ซื้อผลไม้มาบักหลายดิเข้ามาไหว้เจ้าแม่ก่อน ผมก็พอปุ๊บอกว่าปุ๊บอกว่า อาม ไหว้เจ้าแม่ก่อนไปเลย เดี๋ยวเราค่อยมาขอโชคขอลาภแม่กลางคืนดีกว่าจะได้ขอแม่ดีๆนะครับทุกท่านผมก็เลยมาไหว้ผลไม้ต่อคุณพี่ใหม่ ไหว้ต่อพี่ใหม่ไหว้ต่อ โดยไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำการถ่ายคลิปนะมาไหว้ต่อ นะครับมาไหว้ต่อเพื่อจะให้แม่กินอิ่มน้ำสำราญ นะครับ อ่านะครับผมป้าจะฝากถวายอ๋อโอเคครับผมได้ครับได้ครับอ่าเดี๋ยวผมจะนี่ให้เดี๋ยวผมเผื่อ เผื่อเรียกรอเลขออกพรุ่งนี้เนาะอ่าใครจะร่วมด้วยนะก็วันไปนะ แป๊บนึงนะครับอ่า ใครจะร่วมไหว้ผลไม้หลังจากเลขออกเนาะอ่าก็ว่ากันไปนะครับ อ่า หรือว่าใครจะร่วมทำบุญ อ่านะครับ ก็ว่ากันไปนะครับทุกท่านเด้อขอให้โชคดีนะครับ โอ้เสียงฝ่าห้องไหม อ่าคุณป้าครับผมปักหมุดไว้แล้วนะครับผม ผมปักหมุดไว้แล้วนะครับคุณป้านะอ่ากดไปที่อ่าตรงที่ปักหมุดได้เลยนะครับผม นะครับ วันนี้นะครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวเรามาส่องเลข ส่องเลขตรงที่รูปแป้งเหมือนเดิมนะเลขทูปไม่ได้จุดแล้วนะเลขทูปไม่ได้จุดนะครับ อ่าเลขทูปไม่ได้จุดนะครับไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับเรามาโค้งสุดท้ายเรามากับบ่าววุฒิมามาชี้แจงกันก่อนนะครับทุกคนมาเอาวุธไปนั่งเลยวุฒิ ไปหานางให้เรียบร้อยอ่า วันนี้มาเว้ยเฮ้ยบักวุฒิเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยบักวุฒิดูหลังกูเลย กิ้ง นี่เห็นปะ ทุกคน มีเสียงกระโดดน้ำครับ มึงผู้ชายมาปะ ผู้ชาย เกี่ยงปะล่ะ ทุกคนนะ
โอ้บ่ใจฮักป้ามันนี่
ทุกคน โอ้โหมีเสียงกระโดดน้ำเมื่อกี้เนี่ย
เอาละคือน้ำคือบ่มีหยังจักหน่อยนี่
เออมันคือว่าพี่คืนน้ำปะ
คือบ่ตีมีหยังจักหน่อยนี่
เฮ้ยบักนี่มึงเจอของจริงนะเฮา สุดจริง
เพิ่นแขน
กบหรือเปล่า
สู้สู้สู้
มันไม่น่ากบจะกระโดดลงขนาดนี้นะ
ตู้กบตัวนี้สิบ่พุ่นบ่ล้อ
มึงเดี๋ยวมาโตไงบ่
ซ้ำล้อรถพุ่นประตูกบนี่บ่โดดครับ
เออ อุ้ย ว้าวเจอว่าธรรมดาดิบุทั้งของจริงดิมื่อนี้มื่อนี้มึงมึงมาเด็ดมากกับกับพี่ใหม่เนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ท่านผู้ชมเมื่อเช้านี้ผมมากับพี่ใหม่เนาะมารถจากรถรถตู้
ครับ
พี่ใหม่เยอรมันเพิ่นมาแล้วบ่าววุฒิเพิ่นเพิ่นทำงานอยู่ที่บ้านบ้านไอ้อาเฮียเก่งอยู่ ก็เลยมาเด็ดมากกับผม
ไม่ได้มาครับ
แล้วมาตอนหลังเนาะมาถวายผลไม้เนาะ
ใช่
มาตอนหลังนะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปพรุ่งนี้นะลงคลิปพี่ใหม่ ซึ่งมามาขอแม่ตะเคียนวันนี้เดี๋ยวผมจะลงพรุ่งนี้เช้าเช้านะอ่าเพราะว่าคลิปพี่ใหม่เพราะอะไรผมพาพี่ใหม่มาขอโชคขอลาภที่แม่ตะเคียนวันนี้ได้ยินเสียงอือของแท้เลยนะครับผมได้ยินเสียงอือกันหมดเลย ของจริงนะครับมา โอเคผมขอพดมานั่งเลย นั่งตรงนี้ก่อนคุยกันก่อนอันดับแรกต้องคุยกันก่อนนะ อ่ามันจะได้รู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่คุยมันก็ไม่รู้เรื่องเลยทุกคน เราต้องคุยกันครับ อ่า มาบุดมาเด้อ แม่เอ้ย บุดไอเอาไฟแขกมาเฮามา อ่าเดี๋ยวคือคือคือมูนี่ที่เขามาเขามาถวายเรียบร้อยแล้วเนาะ มาถวายให้ เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วมาไหว้เรียบร้อยแล้ว ผลไม้เพิ่นก็เขาเจ้ากับมาล่ากันไปอยู่หรอก อ่าประเทศนี้เดี๋ยวเฮา มากราบไหว้เพิ่นซะก่อน แล้วก็ขอโชคขอลาภวันนี้เห็นไหมเห็นพวงมาลัยที่ข้อมือไหม อันนี้คือเป็นพวงมาลัยที่พี่ใหม่นะครับเยอรมันนะครับเพิ่นเอามาถวายตอนกับผมเมื่อเช้านะครับผมเนาะ ผมก็ได้ทำการไหว้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วผมก็บอกแม่ว่าเดี๋ยวก่อนกลางคืนผมจะมาขอแม่ นะครับมาวุดมาบอกเก้าเมตรแล้วกันอันดับแรกเลยเฮา
โอ้ยเสียงโดดน้ำมันสั่นมันสั่นเลยสั่นเลย
เสียงแห้งน้องว่าว่า เกิดกลัวเอามองเอาทั้งว่ากบเป็นของบ่แม่นทั้งว่าปลาของบ่แม่นเอา
โอ้ยกบยังมาตัวใหญ่ปานนั้นเสียงโดดน้ำวันนั้น
อีหลี
ทำคนโดดอยู่
เอา ปลาถูกบางอย่างหอมป่ะลองดูเบิ่ง
เออ
ถูกหอมหอม
ถูกก็หอมแต่ หอมคือจังเภสาเนาะ
เอออีหลี
นี่
หอมแห้ง
คือยังกินเภสานี่
อืม กินสบู่หอมๆเนาะ
เออ
ไม่ต้องจุดหรอกเขาหอมปานนี้ อืม จุดบอกเก้าเมีย อืม อึบ อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูไลฟ์ไลฟ์สดก่อนนะครับทุกคนนะ อืม เราแว่งดิ
สั่น
วันนี้ ท่านผู้ชมครับพี่ใหม่เนาะพี่ใหม่วัน เมื่อเช้าเนี่ยผมผมพาพี่ใหม่มามากราบมาไหว้ที่นี่ เอารถตู้เพื่อนมาแหละเพื่อนก็เหมารถตู้มารถตู้ทางเพื่อนแหละมา มามากับทางแฟนทางทางต่างชาติแล้วก็มาญาติกัน หลานๆเพื่อนด้วย แล้วพี่ใหม่เพื่อนก็ขอ เพื่อนก็ขอนะพอเพื่อนขอปุ๊บ หลังจากขอแล้วแล้วปุ๊บ ได้ยินสามสี่คนกับผมด้วยได้ยินกันหมดเลยว่า อืม ได้ยินคำคำว่าอือนี่แหละอืมคล้ายๆแบบว่าเราบอกกล่าวเสร็จปุ๊บเหมือนเพื่อนตอบแล้วว่า อืม อย่างนี้เลยได้ยินอีหลีหมดได้ยินกันหมดเลย ทุกคนเลย เดี๋ยวผมจะลงผมถ่ายคลิปพี่ใหม่ไว้แล้วนะผมจะลงคลิปพรุ่งนี้นะครับจะลงคลิปพรุ่งนี้เช้าเช้าหน่อยหรือว่า เพราะว่ามันมันคงตัดไม่ทันเพราะต้องต้องต้องลงพรุ่งนี้นะครับผมนะลงพรุ่งนี้ให้ดูนะครับเป็นคลิป เพราะว่าผมไปถ่ายคลิปที่แล้วผมจะลงเมื่อเช้าก็มัวแต่ยากเวียกยากงานทางงานขาวดำอยู่ผมผมก็ลงคลิปงานขาวดำเลยใช่ไหมล่ะเออนะครับ อ่ะมาครับผมทุกคนนะครับใครที่ได้ร่วมทำทุกสิ่งทุกอย่าง ผมก็ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ได้ดูคลิปอ่า หินงูใหญ่ ที่ อ่าแม่น้ำลำแม่น้ำ
ลำ
ลำเข็กน้อย
ลำเข็กน้อย
แม่น้ำลำลำเข็กน้อยแล้วก็บ้านเข็กน้อยตำบลเข็กน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งสะพานตรงนั้นมันเป็นสะพานระหว่างเชื่อมระหว่างเพชรบูรณ์กับเขาอ่ากับพิษณุโลก นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณน้องไนท์เนาะคุณไนท์เนาะ
ครับ
ที่เขาไปถ่ายคลิปทำเกี่ยวกับการไปหาตกปลา แล้วเขาก็ไปถ่ายคลิปแกล้งกันแล้วก็ไปเจอสิ่งเร้นลี้ลับอยู่ข้างหลังที่ อ่า เพชรบูรณ์แม่น้ำเขกน้อย
เพชรบูรณ์แม่น้ำเข็กน้อย
นะครับเดี๋ยวผมจะตามต่อให้นะเลขจะเข้าไม่เข้าก็ช่างผมจะตามต่อให้ ที่เพชรบูรณ์ นะครับแต่ต้องขอดูค่าน้ำมันก่อนนะ <laughs> ไปเมื่อไหร่กันค่าน้ำมัน เอฟ ซี ดิอืมถึงได้ไปมาทุกคน มากราบไหว้บอกกล่าวแม่ตะเคียนวรรณมณีก่อนนะครับหลังจากที่ ผมมามาไหว้กับอ่าพี่ใหม่แล้วแล้วก็พาแล้วหลังจากพี่ใหม่กลับผมก็มาไหว้กับบาวุธกันสองคนอีกมาไหว้ทั้งหมดวันนี้สองรอบ นะครับถ้าจะถ่ายคลิปเดี๋ยวก็หาว่าถ่ายสองรอบอีกก็เลยไหว้ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาถ่าย โค้งสุดท้ายรอบเดียวนะครับผมนะมา บุตรตนโมบอกกล่าวคนเดอร์รูเดอร์อ่ะทุกคนครับพร้อมกันครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ สา
สาธุสาธุสาธุเด้อแม่ตะเคียนวรรณมณี ลูกหลานหนุ่มอามคนเดิมบาวุด ลูกหลานแม่สุขูสุคนที่เพิ่นเบิ่งไลฟ์สดแม่อยู่ตอนนี้เด้อแม่เด้อ อ่าบ่ทางไกลทางไกล มื้อเช้านี่ ลูกหลานได้พา เอฟ ซี มาเสือพี่ไม้เยอรมัน เพิ่นได้มาหาแม่ฮอดหม่องฮอดบอนมื้อเช้าเนาะที่ลูกหลานได้มาถ่ายทำคลิปกัน พี่ไม้เพิ่นก็ขอแม่ ทุกสิ่งทุกอย่าง แม่ก็ได้ยินได้แม่ก็ตอบรับเสียงเป็นอือ ทุกคนก็ได้ยินเสียงแม่กันหมด เนาะแม่เนาะมื้อเช้าเนาะ อ่าเพิ่นก็ได้มานำทั่วถวายแม่ทุกสิ่งทุกอย่าง หลังจากพี่ไม้เพิ่นกลับแล้วลูกหลานกับบ่าววุฒิก็ได้มาถวายให้แม่ อ่ามาถวายให้แม่ อ่าหลายๆอย่าง เนาะแม่เนาะอ่ามากราบมาไหว้กัน ลูกหลานกับบ่าววุฒิก็ได้ ว่าสิมาขอโชคขอลาภแม่ยามมื้อแลงก็มาตามคำสัญญาเลยโดยตรงเลยมื้อนี้แม่ ลูกหลานบ่ได้มารบกวนแม่อีหยังจักนิดนึงแค่มากราบมาไหว้แม่ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ฮู้ว่าลูกหลานมาโค้งสุดท้ายให้เพิ่น มาติดตามสถานการณ์ติดตาม ศาลบ้านแม่ ให้เพิ่นได้ฮู้เห็นว่าแม่เออมาโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ยังดีเพิ่นยังเพิ่นก็ได้บอกกล่าวเพิ่นได้เห็นแม่เพิ่นก็ชื่นใจแล้วนะแม่เนาะ มื้อนี้แม่เอ้ย ก็สิมาส่อง มองที่ลูกหลานลูบแป้งไว้ อ่ากระบอกว่าผู้ใดรูปทับแน่บ่ทับแน่ก็ว่ากันไปกันที่ซ่องคือเก่า ถ้าแม่อยากให้ลูกหลานเห็นหรือ เอฟ ซี ลูกหลานหรือผู้ติดตามลูกหลานหรือลูกหลานแม่สุขูสุคนที่เพิ่นเบิ่งไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ ก็ให้เพิ่นได้เห็นสามตัวตรงๆเลขพ่อขึ้นชัดๆได้แม่เด้อ เลขธูปเลขหยังลูกหลานก็ไม่ได้จุดแล้วลูกหลานเอาสำนีพ่อบ่อยากให้ลูกหลานแม่สุขูสุคนเพิ่นได้สับสน มื้ออื่นวันที่สิบหกแล้วได้แม่เด้อ มื้ออื่นนี่เป็นวันที่สิบหกของอ่าตุลาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ได้แม่เด้อ เป็นวันเลขออก ก็อยากได้ ขอโชคขอลาภอ่าอยากให้แม่โปรด มาไอ้ผไอ้ผายประทานพรให้เพิ่นให้โชคให้ลาภเพิ่นให้ปลดหนี้ปลดสินกันสุขูทุกคนกันทั่วประเทศ บ่มากก็หน่อยได้แม่เนาะ อ่าถ้าเลขกองฉลากมันออกตัวไหนก็เอาให้มันตรงกันเป๊ะเลยนะแม่เนาะ พองวดที่แล้วลูกหลานก็จุดเลขธูปก็เห็นเจ็ดเจ็ดแม่ก็ให้เขาตรงๆเจ็ดเจ็ด อ่าลูกหลานก็จุดแค่ครั้งสองครั้งก็เห็นอีกธูปตัวนึงก็เห็นว่าเชื่อบ่บุตรเห็นมันวะเชื่อล้นเอียงล้นมาที่ลูกหลานว่าบ่เสือลูกหลานก็ได้จุดต่ออีกตัวนึง กับรูปแป้งสำนีได้แม่เด้อแต่มื้อนี้บ่ได้จุดแม่ มื้อนี้ก็สิมาขอโดยตรงก็ถือมาเบิ่งรูปเลขรูปแป้งอย่างเดียวว่าขึ้นบ่ขึ้นถ้าบ่ขึ้นก็บ่ขึ้นถ้าให้ขึ้นก็คือขึ้นได้แม่เด้อ งวดนี้ขอสามตัวตรงๆได้แม่เด้อสาธุแม่เอ้ย
จัดเต็มให้ เอฟ ซี ผู้ คนมันได้เสียกันตัวหน้าตัวตาเลยเนี่ย
แม่น อืม
ให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภ
ไหนมาละเพื่อน จะไปเด้อ เออ นะครับ ขอนั่งขัดสมาธินะครับทุกคนนะ อ่า มาครับผม นะครับทุกท่านนะผมจะไลฟ์ไม่ค่อยนานให้ให้ไปดูตรงนี้ก็แล้วกันนะครับท่านไหนพร้อมแล้วที่จะดู ตรงที่ผมรูปแป้งแต่ก่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะใครไปรูปทับหรือไม่รูปทับหรือว่าเป็น เอฟ ซี คนแถวบ้านหรือเปล่าแล้วเขาไม่รูปเราไม่รู้เรามาดูตรงเห็นเห็นเลยนะครับพอมาถึงกับบาวุธก็ตั้งกล้องกันเลยนะครับอ่ะทุกคนครับ ใครที่จะพร้อมจะดูตรงเลขเลขไอเลขรูปแป้งกันปะ กดหนึ่งมาเออ กดหนึ่งมา
เออมีมา
อืม ไม่ยัง มึงเอาดีๆ
สังเกตเบิ่งแม่คือจังเล่าหันออกไปทางพุ่นเรื่อยๆอยู่ที่ในเมืองช่วงเลย
มันบอก กดหนึ่งมา หืม ก็เป็นยังแรงเย็นเขาเขาบ่ต้องฟ้าวเพราะเขาบอกแม่ตั้งแต่ บางตอนที่เขามาถวายผลไม้แล้วเขาบอกแม่แล้วพอทางพี่ก็บอกกับเพิ่นตั้งแต่กับพี่ไม่แล้วก็มาขอต่ออีกอืมเดี๋ยวเขาก็คือว่า ให้แม่เพิ่นเนี่ยให้โชคให้ลาภ อีถวายที่เพิ่นพัดใหญ่ปัง เอ้าโอ้ยดิสิบก็งวดซ้อนเลยนะครับทุกท่านผู้ชมสิบกว่างวดซ้อนแล้วนะไปปวดเท้า มึงอย่าพากูระแวงอะไรปะกันนี่อืมกูจะเสียวนะมึงเดี๋ยวนี้เออตรงๆเด้อ เออนะครับทุกคนมาไป สดสดร้อนๆครับเห็นเห็นครับ ผมกับระแวงกับบางวุฒินี่แหละ เออมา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  อ่ะโอ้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 เบียงไปหาแม่ก่อน โอ้เอาแม่เอ้ย ก็ให้ตรงๆเด้อแม่เด้อเออ
โอ้ยลูกพี
เฮ้ยพ่ออีแบกเว้ยเออเออเออ
่ เออ
เออ โอ้ยบักกวดหุ่นเจ้าบางมัน เออบักนี่ เอาให้ดี
ไปไหนไปด้วย
เออ มึงยาเถอะ แม่ เพิ่งมองเรียบลูกเป็ดนะแม่เด้อ ลูกขู่ทุกคนนะแม่ บักวัดเฮ้ยทุกคนทุกคนเฮ้ยทุกคนเฮ้ยของจริงวัดวัดของจริงวัดวัดวัดของจริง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 เฮ้ยผลเลยเฮ้ยบักวัดไอ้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 พวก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 มาไล่ล้นเฮ้ย มึงมาเอาขึ้นเร็ว มึงมาเอาขึ้นเร็ว มึงมาเอาขึ้นนะ บักวัด นี่มาพวกมาไล่ไหมพวกมาไล่ห้องคอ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  แขนไหมนะ กูติดอ่างแล้ว เร็ว
ขาจังหมดเลย
เอาดี พวกไม่ได้แม่ล้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเออเออคือดี มึงยานะ เอาคือดี เออ คือดีเฮ้ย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 ทุกคน สุดจริงครับ
โอ้
สุดจริงเอาไปใส่ไหม ใส่เลยใส่เลยไม่ต้องไม่ต้องไปยัง ใส่เลย ใส่เลยพวงมาลัยไง เอาไปใส่ใครไม่ดี ไปเลย จัด
มามามา
กูกับไปมึงแหละ
มานำกัน
เอา เอาดีเอาดีเอาดีดีไปมึงแหละวด อ่าเอาดี อ่าสาธุเด้อแม่เด้อ ปังปังเด้อแม่เด้อ เอา
โอ้ย
ไปทุกคนทุกคนบ่ไปยัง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 บดเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย บ่ไปยังบ่ไปยังมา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  เอาเอาเอาเร็ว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  เร็ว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  อ่ะขอแม่แล้วขอแม่เลย
สาธุเด้อแม่เด้อ
อ่า โอเค เออให้ดี ขอให้ดี โอ้ยโอ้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 
สั่น
มามามาทุกคน อ่า
ขา
เฮ้ย
ขาลอยหมด
มุกมูเจ้าว่ากลัวแล้วจะมาทำไมบัดนี้เอ้ยขออยากให้เจ้าไม่เด้คนที่ได้หู เออ เออจะได้หูว่า ของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีจริง เออ
แต่ว่าอยากหูต้องมากับเด็กตัว
ต้องมาด้วยตนเอง
เดี๋ยวแม่เพิ่นสิซื้อเพิ่นสิซื้อให้รับรู้
นะนี่ ตรงนี้ที่ผมรูปนะครับทุกคน นี่นะ ตรงนี้ที่ผมรูปนะ แต่ว่าผมไม่มีผมไม่รู้ว่าใครมารูปทับผมนะผมยังไม่รู้นะอาจจะเป็น เอฟ ซี อาจจะเป็นทีมงานหรือเปล่า ที่เพื่อนมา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 รูปกันเนาะเออ แต่ไม่เป็นไรนะครับเออ นี่นะครับท่านผู้ชมนะ อืม นะครับ ขอปังๆด้วยแม่เด้อแม่เอ้ยให้ เอฟ ซี ลูกหลานแม่สุโขสุขคน ท่านผู้ชมครับโอเคนะครับ นี่แหละตรงนี้ผมจำได้ที่ผมมารูป อืมผมจำได้ ตรงๆด้วยแม่เด้อให้ลูกหลานแม่สุโขสุคนให้เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินกันได้แม่เด้อ อืม อืม ขอให้โชคให้ลาภขอให้ปลดหนี้ปลดสินกันแม่เอ้ย ให้ลูกหลานแม่สุขสุขคนให้เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินกัน อืม อ๋อเปิดไฟอ๋ออ๋อคนลืมโทษทีครับโทษทีครับลืมเปิดไฟ อ่า อ่าโอเคครับเปิดไฟแล้วครับผม นะครับขอให้โชคดีนะครับทุกคนนะ เฮงเฮงรวยรวยกันสุขสุขคน นะครับโค้งสุดท้ายแล้วใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอให้โชคดีปังๆกันทุกคู่ทุกคนเลย นะครับอ่าอาร์มขึ้นเบอร์โทรด้วยนะนะคะครับผมครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรอ่า ช่วงหลังจากไลฟ์สดเสร็จเนาะไลฟ์สดเสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวผมจะอ่าลงไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ อ่าลงไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะ อืม ขอให้โชคดี เฮงๆเลยนะครับทุกคนเด้อ อ่า ขอให้ปังๆกันทุกคนทุกท่านเลยวันนี้ นะครับขอขอแม่เลยได้อท่านผู้ชมเด้อ ขอแม่เลยเลย ปังๆเด้อแม่เด้อ เห็นตัวไหนก็ว่ากันไปนะครับทุกคนนะ อืมอืมอืมโอ้ย เห็นตัวไหนครับผมทุกคน เห็นยังไงก็เอาอย่างนั้นนะวุ้นเนาะ เออ เอาอย่างนั้นเลย โอ้ขนลุก เงียบไปวะ เออ เป็นไงคล้ายๆใบหน้าคนบ่
อืม
แม่นบ่
กับตา
โอ้ บ้าวูดว่าเห็นคล้ายๆเป็นเป็นใบหน้าคนปฏิท่านผู้ชม นะครับ แม่เอ้ยให้ชัดๆให้ เอฟ ซี ลูกหลานแม่สุโขทุกคนได้ปลดหนี้ปลดสินกันได้แม่เด้อ ขึ้นสามตัวตรงๆให้เห็นชัดๆได้แม่เด้ออืม ให้เพิ่นได้ ปลดหนี้ปลดสินกันได้แม่เด้องวดงวดนี้นะแม่เนาะ อืม บางคนบอกว่าเห็นเป็นเจ็ด เจ็ดสี่ห้าหรือเจ็ดหกอะไรเงี้ยหรือหกสี่ห้านี่แหละบางคนเขาเห็นนะ บางคนก็เห็นเป็นเจ็ดสองห้าบางคนก็เห็นเป็นเจ็ดสี่ห้าบางคนก็เห็นเป็นหกสี่ห้า คือขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อ่า ปังปังแน่ครับผมท่านผู้ชมแม่วันมณีเนี่ยสิบงวดสิบสิบกว่างวดซ้อนแล้วนะ แบบไม่มีพลาดเลยนะ สิบกว่างวดซ้อนแล้วที่แม่วันมณีให้โชคให้ลาภกันงวดงวดแต่ละงวดที่ผ่านมา ไม่สองตัวก็สามตัว ไม่เลขทูปก็รูปแป้ง
ไม่พลาดสักงวด
ไม่พลาดสักงวด นะครับ อ่า แล้วเหรอขอเป็นพรุ่งนี้จะเป็นจมูกหรือจะจ่า อ่า นะครับจะหมูหรือจะจ่าก็ว่ากันไป นะครับงวดนี้เดี๋ยวแม่จะให้ปังๆนะครับอ่า เดี๋ยวแม่จะให้ปังๆเลยงวดนี้ดูเอานะครับผมนะฟังเอาก็แล้วกันงวดนี้
ที่
จะจะจะฟังฟัง มึงได้ยินป่ะ
ได้ยินคือกันบ่นี่
เออ มึงได้ยินป่ะ
ได้ยิน
บอกวุฒ เอาดี
ได้ยินได้ยินได้ยินอยู่
ฮะเดี๋ยว มึงได้ยินป่ะ มึงได้ยินป่ะ คือจะควรป่ะ
อืม
ว่าเจอของจริงขามึงของแท้เลยขางูกู อี กูจ้างเสียวเลยมึงว่า โคตรลุกอีกดิมึงมันโคตรลุก คนลุกเองดิกูได้ยินชัดๆเลยสองหูเลย เฮ้ย
ไม่เอาเลย
โอ้
ต้องตั้งใจดี
กลัวกลัวกลัวปังแน่นอนเอาตรงเลย กูปาปังแน่นอนกูได้ยินอีดีได้ยินสองหูเลย อืม เฮ้ยจะพักจะพักอย่างนี้แล้วมาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้ว ได้ยินได้ยินชัดเจนเลย ได้ยินชัดเจนได้ยินชัดเจนเลย นี่อย่างนี้แค่นี้นี่ นี่แต่มึงไปอยู่กูมึงแลนไหนกูวะนี่เลย
เฮ้ย
บอกเลย มึงพยายามมึงพยายามโยกูพยายามจะไปใส่พยายามจะไปนิ่งๆไว้พอเขามากันสองคน อืม โอเคนะครับทุกคนนะ ผมว่าเอาตามนั้น อีหลีกลัวกลัว งวดนี่นะเอาตรงๆนะกลัวเมียหายแน่นอน อีหลีมีความมั่นใจว่าเมียหายแน่นอน
อยู่แบบกันอยู่บ่เศร้าเลย
อืม คล้ายๆเห็นเป็นเจ็ดสี่ งวดแล้วไม่ถูกเลยค่ะ อ๋องวดที่แล้วเนี่ยเข้านะครับงวดที่แล้วเข้าเจ็ดเจ็ดครับเลขทูบครับ อ่าจุดได้มาสี่เจ็ดเจ็ดครับผม เราเอาเข้าไปแล้วกลับเอาท่านผู้ชมครับผมขอกลับนะครับผมเป็นรูปแบบว่าเอาจริงๆนะ
เป็นสุดๆ
ผม เออผมผมเป็นรูปแบบว่า ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะ
สุดของสุดวังเวงอยู่เงียบ
มัน เออมันมันเป็นวังเวงเอาเบิ่งบุญนั่งกูนะเดี๋ยวเบิ่งเอามันนั่งกับข่อย เออ ไปเอาไปเอาอย่างไป มันนั่งเขาก็ต้องเบิ่งก่อนเนาะวางเขียนเอาเนาะ มันบ่มีอย่างมีอยู่สองคนเอา อืม นะครับขอโชคดีนะครับทุกคนนะ วันนี้ผม ไม่เอาเยอะจริงๆนะครับทุกคนวันนี้ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้ปลดหนี้ปลดสินกันเด้อนะครับกับแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ ก็ภาพลาตรงนี้เลยนะครับกับแม่ตะเคียนวรรณมณี ปังๆกันทุกท่านนะครับ ทุกคนบักวุฒ
เออ
อหย่างมานี่ เดี๋ยว ทุกคนอะไรนี่เมื่อกี้ ฮะมึงไปยังกับบักวุฒ
โอ้ย
ฮะ
ตา ตาเถาะ
เออ คุณละเสียวเลยมาทีดิ
ไหวแล้ว
เสียวเสียว อีหลี
โอ้
เออ ตามที่ผมเห็นนะผมเห็นเป็น ถ้าไม่เจ็ดหก มันจะมีเจ็ดเจ็ดกับหกอยู่อยู่อยู่ตัวเดียวกันเลยทั้งเจ็ดทั้งหก แล้วก็เป็นเห็นเป็นหกสี่ห้าหรือเจ็ดสี่ห้า อะไรประมาณนี้ นะครับ เออ ทุกคนครับอ่ะก็ต้องลาไปก่อนนะครับกับแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับทุกคนนะขอให้ปังๆกันทุกท่านเลยวด มึงเบิงของแท้เลยวดทุกคนครับของจริงเลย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 ท่านผู้ชมเห็นไหมไม่หยุดครับไม่หยุดครับเห็นเห็นครับผมนี่เห็นเห็นเลยเห็นเห็นเลย เว้ย บักอาม ขากูสั่น ขากูสั่น บักวุฒ
ไหวแล้วเด้อ
ผม ไปก่อนเดี๋ยว ยูซื้อเพื่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะทุกคน ผมพยายามจะนิ่งสุดแล้วผมไม่กล้าไปดูฐานให้พี่เขาอะเพราะว่าผมผมไม่กล้ายกฐานมันยกไม่ได้ เพราะเฮ้ย ฐานมันเลย ไปทุกคนครับผมขอตัวลาไปก่อนครับ ไปเด้อเมียเด้อ ไปเด้อไปท่านผู้ชมไปด้วยกันครับผมผมยกฐานให้พี่เขาไม่ได้นะเพราะจะดูฐานคือไม่ได้เลยท่านผู้ชมเออ โอ้โหสุดจริงสุดปัง โอ้ยไปครับผมโชคดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับผมสวัสดีครับ